นะครับ ในสำหรับส่วนของวันนี้เนาะครูก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะครับส่วนวรรณคดีและก็วรรณกรรมประเภทร้อยกรองเราเรียนจบไปแล้วนะครับ ครูก็จะย้อนกลับเข้ามาในส่วนเรื่องของหลักภาษานะครับหลักภาษาที่เราจะต้องทำความเข้าใจนั้นนะครับในทางระดับประถมหนึ่งเลยคำที่เราจะต้องทราบคือคำนาม 2สัมพนาม3กริยา4วิเศษ5อุทาน6สันธานและก็7บุพบท นะครับ7ชนิดนี้หนูจะต้องแม่นนะครับในเรื่องของการใช้คำและก็หน้าที่ของคำเพราะว่าหนูขึ้นไปในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6มันออกเรื่องนี้เยอะมากนะครับถ้าเรายังแยกไม่ออกว่าคำไหนเป็นคำไหนแต่ว่ามันจะได้ไม่ได้มาเรียนในระดับป .5 ทั้งหมดนะครับ ในระดับป .3 หนูก็จะเรียนเรื่องของคำนามนะคำนามกับสัมพนามส่วนป .4 ก็จะเป็นคำกริยาใช่ไหมคำกริยาคำวิเศษนะครับถ้าครูจำไม่ผิดส่วนป .5 คำที่หนูจะต้องเรียนคือคำบุพบทซึ่งเรียนไปแล้วนะครับ คำบุพบท คำวิเศษ นะครับคำวิเศษคำวิเศษเหมือนจะน่าจะเรียนไปแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้เรียนยังไงครูขอไปย้อนดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวครูมาสอนนะครับและก็เรื่องของคำสันธานที่เราจะเรียนในวันนี้ในหนังสือของนักเรียนนะครับในหน้า11เขาบอกว่าคำเชื่อมนะครับคำเชื่อม ซึ่ง คำเชื่อมในที่นี้นะครับมันก็คือคำสันธานนะครับในหน้า11ของนักเรียนมันคือคำสันธานใช้ทอทงสระอานอหนูมันก็คือคำเชื่อมเหมือนกับคำบุพบท นะครับที่เอาไว้เชื่อม นะครับเชื่อมเหมือนเราจะเชื่อมเหล็กเนี่ยเราต้องใช้ ตัวกลางใช่ไหมในการเชื่อม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเครื่องมือที่ใช้เชื่อมนั่นก็คือคำสันธานเชื่อมอะไรกับอะไรล่ะนะครับก็เชื่อม ประโยคกับประโยคโดยใช้คำสันธานอยู่ตรงกลางเชื่อมเข้าด้วยกัน ใช้ข้อความกับข้อความ โดยใช้คำสันธานอยู่ตรงกลางเชื่อมเข้าด้วยกัน ให้กลายเป็นบริบทเดียวกันโดยมีคำเชื่อมนั่นก็คือคำสันธานนั่นเองซึ่งคำเชื่อมที่ใช้ในเรื่องของคำสันธานนั้น มีอยู่มากมายนะครับมีอยู่มากมายซึ่งนับไม่ถ้วนวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่า มันจะต้องใช้หลักการสังเกตอย่างไรนะครับในการ จะบอกได้ว่าข้อความนี้นะครับ ประโยคนี้มีคำสันธานอยู่ด้วย ซึ่งในความหมายของเขาบอกว่าทำให้นะครับ ข้อความหรือประโยคเนี่ย รัดกลุ่ม รัดกลุ่มก็คือสั้นลงนั่นแหละลูก ถ้าในทางภาษาไทยเขาก็เรียกว่าไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยอะไรโดยประมาณนี้นะครับแต่ที่เราจะบอกว่าพ่อไปตลาด แม่ไปตลาด แต่เราใช้คำบุพบทเชื่อมให้มันสั้นลง ให้มันรัดกุมเช่น พ่อและแม่ไปตลาด แบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะกระชับและก็สั้นลงแทนที่จะเขียนยาวๆ ก็ทำให้มันรัดกลุ่มเข้า โดยใช้คำสันธานเป็นตัวเชื่อม นะครับ สองสละสลวยแทนที่จะว่าพ่อไปตลาดแม่ไปตลาดฟังแล้วมันดู ขัดขัดยังไงอยู่นะครับใช่ไหมเราก็มาเปลี่ยนให้มันสละสลวย พ่อและแม่ไปตลาดแบบนี้เป็นต้น มันก็จะสละสลวยเพิ่มมากขึ้น เช่นคำที่เขาใช้นะครับคำที่เขานิยมใช้นะ และก็ออกข้อสอบบ่อยๆ 1คำว่าและ และ 2แต่ 3หรือ 4เพราะ เนี่ยคำที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับ ส่วนคำอื่นเราก็ทราบไว้เฉยๆว่า มันใช้ในการเชื่อมแล้วก็เป็นคำสันธาน แต่หลักการหรือว่าคำนั้นน่ะมันมีมากเกินกว่าที่เราจะจำได้ เราจะต้องใช้ความเข้าใจ นะครับ ความเข้าใจในการแยกว่า ข้อความที่เขาให้มา บทความที่เขาให้มา มีคำสันธานเชื่อมอยู่กี่คำนะครับ เราจะต้องใช้ความเข้าใจ แต่ว่าคำที่ เขา ออกข้อสอบและเราเจอบ่อยๆ แล้วก็ใช้เชื่อมบ่อยๆ คือคำว่าและ และ คำว่าแต่ คำว่าหรือ และก็คำว่าเพราะ เดี๋ยวเราจะได้ไปรู้จักกับ4คำนี้ว่า ทำไม ส่วนใหญ่เราจะเจอ4คำนี้เป็นส่วนใหญ่นั่นเอง ดังนั้นคำสันธานหลักการสังเกตของคำสันธานมีอยู่4ข้อด้วยกันฟังนะ หลักการสังเกตของคำสันธานมีอยู่4ข้อด้วยกัน หนูเปิดไปหน้า12นะครับ ในแบบฝึกของนักเรียนหน้า12หน้า12นะครับ เปิดแล้วเนาะ หนูเห็นนะครับ ในส่วนล่างสุด เขาบอกว่าใจความของประโยคหรือตัวอย่างของประโยคนั่นแหละนะครับ มันจะมีอยู่4ช่องนะครับ ในช่องสีเหลืองๆของนักเรียนใช่ไหม ครูจะอธิบายข้อที่1ก่อน นะครับครูจะอธิบายข้อที่1สักครู่ครูกลับภาพดูก่อน อ่ะ ข้อที่หนึ่งหลักการสังเกตของคำสันธานนะครับจำไว้นะอ่านปุ๊บรู้เลยว่ามันคล้อยตามกัน เมื่อมันคล้อยตามกันปุ๊บคำที่แสดงถึงการคล้อยตามกันที่เจอในข้อสอบบ่อยๆและที่เราใช้ในการเขียน การพูดบ่อยๆนั่นคือคำว่าและ คำว่าและ นะครับ ทำให้มันทำไมคล้อยตามกัน คำว่าคล้อยตามกันในที่นี้ก็คือ จะมีบุคคลอยู่สองบุคคล จะมีวัตถุอยู่สองวัตถุหรืออะไรก็ตามสองอย่าง คำว่าคล้อยตามกันคือ จะต้องทำเหมือนกัน จำไว้นะ บุคคล วัตถุหรืออะไรก็ตามนะครับที่ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคเนี่ย จะทำ เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ ทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ มีคำว่าและอยู่ตรงกลางซึ่งมันก็คือคำสันธานเป็นตัวเชื่อม นะครับเชื่อมอะไรล่ะเหมือนกับกฎ ของมันเมื่อกี้ ความหมายมันบอกว่าการนำประโยคสองประโยคใช่ไหมการนำข้อความสองข้อความมารวมกันอ้าวแล้วมันมีสองอย่างไรล่ะคะอย่างไรล่ะครับใช่ไหมอ่ะเราก็ต้องแยกมันออกมา ทั้งแสดงว่าต้องมีสองคนขึ้นไปอ่ะพ่อ ของผมเป็นคนใต้อ่ะแยกออกมานะ พ่อ ของ ผม เป็น คนใต้ ใช่ไหม แล้วก็อีกหนึ่งประโยคคืออะไรลูกอีกหนึ่งประโยคคืออะไร โล เด็กๆได้ยินเสียงครูไหมลูก
ยังได้ยินอยู่ครับ
ดังได้ยินอยู่เนาะอ่ะถ้าแยกนะครับถ้าแยกออกมาหนึ่งพ่อของผมเป็นคนใต้อีกหนึ่งประโยคคือ แม่ใช่ไหมแม่ ของ ผม เป็น คนใต้ นี่ไงตามหลักของมันเลยหลักมันให้ความหมายไว้ว่า คำสันธานเนี่ยทำหน้าที่เชื่อมประโยคกับประโยคมันก็คือ พ่อของผมเป็นคนใต้แม่ของผมเป็นคนใต้แต่ความหมายมัน ยังไม่สละสรวยมันยังไม่รัดกุมจะต้องใช้คำว่าและมาเป็นตัวเชื่อมซึ่งประธานคือพ่อกับแม่ ทำหน้าที่เหมือนกันคือทำหน้าที่เป็นคนใต้ ก็คือตามหลักของมันคล้อยตามกันไปในทิศทางเดียวกันตามหลักความเข้าใจคือ ทำเหมือนกันทำอะไรก็ต้องทำเหมือนกันแบบนี้เป็นต้น 2พ่อทำการบ้านเสร็จ แล้วฉันก็นอน พอทำการบ้านเสร็จแล้วฉันก็นอนโดยมีคำว่า แล้ว ใช่ไหมโดยมีคำว่าแล้วเป็นคำ สันธาน แล้วฉันล่ะใครเป็นประธาน ฉันเป็นประธานซึ่งประธานในที่นี้มีแค่ตัวเดียว ไม่เหมือนกับตัวข้างบนใช่ไหมข้างบนคือพ่อกับแม่เป็นคนใต้เหมือนกัน แต่ ข้างล่างจะมีประธานแค่ตัวเดียวคือฉันแต่ฉันทำหน้าที่อยู่สองประโยคด้วยกัน นั่นก็คือฉันทำไมฉันทำอะไรลูก ฉันทำการบ้าน กับ ฉันทำไม ฉัน นอน ฉันก็นอน ดังนั้นข้อหนึ่งนะครับการที่มันจะคล้อยตามกันในประโยคนั้นอาจจะมีประธานอยู่ หนึ่งตัวก็ได้หรืออาจจะมีประธานอยู่สองตัวก็ได้ แต่เมื่อแยกประโยคออกมาแล้วนะครับ มันจะต้องทำหน้าที่เหมือนกันทั้งสองอย่างนี่คือหลักการสังเกตนะครับของคำ สันธาน อ่านปุ๊บรู้เลยว่ามันคล้อยตามกันมีกริยาที่ ทำสิ่งต่างๆเหมือนกัน สิ่งที่ออกข้อสอบบ่อยจะเจอคำว่าและและคำที่เราใช้ก็คือคำว่าและ นะครับส่วนคำอื่นเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมซึ่งมันยากต่อการจำให้ใช้หลักการสังเกตว่ามันคล้อยตามกันเหมือนกับสิ่งที่ครูอธิบายไปหรือไม่ นั่นก็คือกฎข้อที่หนึ่ง นะครับกฎข้อที่หนึ่ง สงสัยตรงไหนถามครูนะครับลูกพยายามทำความเข้าใจ ต่อมา ข้อที่สอง คำสันธาน เมื่อกี้คล้อยตามกันคือทำอะไรเหมือนกันนะครับต่อมาข้อที่สอง ทำไม คล้อยตามกันก็ต้องมี อะไรลูกขัดแย้ง กันใช่ไหมเมื่อมีคล้อยตามกันทำเหมือนกัน ก็ย่อมมีขัดแย้งกัน ขัดแย้ง นะครับขัดแย้งคือยังไงอย่างเช่นเธอไปฉันไม่ไป ใช่ไหมเธอซื้อฉันไม่ซื้อ ซึ่งต่างจากเมื่อกี้ตรงกันข้ามเลย คำที่เราเจอในข้อสอบบ่อยๆก็คือคำว่าแต่ แต่ และก็คำที่เราใช้ในการเขียนและก็การพูด อยู่เสมอ คือคำว่าแต่ เรามาดูตัวอย่างเช่น ผมต้องการพูดกับเขา แต่เขาไม่ยอมพูดกับผม มีคำว่าแต่ ขัดแย้งไหมถ้าบอกว่าถ้าคล้อยตามกันก็คือทำไมถ้าโยงกลับไปเมื่อกี้ ผมต้องการพูดกับเขาเขาพูดกับผมเนี่ยคือคล้อยตามกันแต่นี่คือผมพูดกับเขาแต่ เขาไม่ยอมพูดกับผมแยกออกมาก่อนทำความเข้าใจ ตามหลักเกณฑ์ ประโยคแรกคือ ผมทำไม ผมต้องการพูดกับเขา ประโยคที่สอง เขาไม่ยอมพูดกับผม สองประโยคมาเชื่อมกันโดยใช้คำว่าแต่เป็นคำสันธานมันจึงขัดแย้งกันไปคนละทางเลย ต่อมาดูประโยคที่สอง กว่าเราจะเรียนจบเพื่อนเพื่อนก็ทำงานหมดแล้ว กว่าเราจะเรียนจบเพื่อนเพื่อนก็ทำงานหมดแล้ว ตัวนี้มีอยู่สองประเด็นคือคำว่ากว่าที่เป็นคำสันธานกับคำว่าก็ กว่ากับก็ซึ่งมันยากที่จะไปจำคำแต่ว่าให้ดูบริบทบทความเป็นหลักว่ามันทำไม มันขัดแย้งกันมันขัดแย้งกันยังไงอ่ะประโยคแรกมาดู เราทำไมกว่าเราจะเรียนจบเพื่อนเพื่อน ทำงานหมดแล้วประโยคแรกคือ กว่าจะเรียนจบ กว่าจะเรียนจบ ทำไมทำงานหมดแล้ว เพื่อนเพื่อน นะครับซึ่งมันทำไมก็คือยังเรียนไม่จบอ่ะคนจะทำงานได้ก็คือต้องเรียนจบใช่ไหม มันก็ยังไม่คล้อยตามกันมันขัดแย้งกันโดยมีคำว่ากว่า กับคำว่า ก็ เป็นคำ สันธานเชื่อมโดยขัดแย้งกัน นะครับ นั่นคือประเด็นที่สอง ต่อมาดูข้อที่สามหลักการสังเกต ข้อที่สามคือ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับคำสันธาน ให้ เลือก นะครับให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งห้ามจับปลาสองมือนะครับ ถ้าจับปลาสองมือเนี่ยคือทำไมอาจจะไม่ได้สักมือนะดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ใด อย่างหนึ่ง แสดงว่าในบทความ มันก็จะต้องมีอยู่สองสิ่งด้วยกันที่จะต้องนำมาเสนอให้เราเลือก ใช่ไหม ได้แก่คำว่าหรือที่ออกข้อสอบบ่อยๆคือคำว่าหรือ นะครับที่ออกข้อสอบบ่อยๆคำว่าหรือ และเรานำไปใช้ในการเขียนและการพูดอยู่บ่อยครั้ง มาดูตัวอย่างประโยค นักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย นักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย โดยมีคำว่า หรือ ใช่ไหม โดยมีคำว่าหรือ เป็นตัวเชื่อมเป็นคำสันธานแยกออกมาได้อยู่สองประโยคด้วยกันนั่นก็คือ นักเรียน ชอบ เรียน คณิต ศาสตร์ และก็ นักเรียน ชอบ เรียน ภาษา ไทยใช่ไหมตามกฎของมันเลยคือการนำประโยคสองประโยคมา สันธานกันมาเชื่อมกันโดยมีคำว่าหรือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับถ้ามีอย่างนี้ก็คือต้องเลือกนะครับต้องเลือก ถ้าเราใช้คำว่าและนักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยคล้อยตามกันแล้ว คล้อยตามกันแล้วใช่ไหม แต่ถ้านักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือ ภาษาไทยก็คือให้เลือกแล้ว นะครับให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มาดูประโยคที่สอง เธอคงไปซื้อของหรือไม่ไปดูหนัง เธอคงไปซื้อของหรือไม่ไปดูหนัง อันนี้ก็เช่นกัน มีคำว่าหรือเป็นคำสันธาน แยกประโยคออกมา เธอไปซื้อของกับ ทำไม เธอ ไม่ เธอไปซื้อของกับ เธอไปดูหนัง
ไม่ไป
นะครับ แยกออกมาเป็นสองประโยคด้วยกัน ดังนั้นโดยมีคำว่าหรือให้เลือก ดังนั้นมันเกิดในกรณีเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อมา สี่ รูปที่สี่ครูไปไหนแล้วลูกแป๊บหนึ่งเด้อ และก็สุดท้ายหลักของการสังเกต ว่าในประโยคนั้นมีคำ สันธานหรือไม่นะครับ คำสันธาน เชื่อมเป็นเหตุเป็นผล เชื่อมเป็นเหตุเป็นผล คำที่ออกข้อสอบได้เจอบ่อยที่สุดคือคำว่าเพราะ เพราะ ใช่ไหม อย่างว่าทำไมเธอถึงไปตลาด ทำไมเธอถึงไปตลาดต้องให้ทำไม ต้องให้เหตุผลใช่ไหม เพราะฉันไปซื้อของให้แม่ และมันจะต้องมีผลสนับสนุนนะครับ ทำไม ชอบเรียนวิชาภาษาไทยเพราะ แบบนี้เป็นต้น เรามาดูตัวอย่าง นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตก นักเรียนมาโรงเรียนสาย เพราะฝนตกเหตุครูอยากทราบเหตุ เหตุคืออะไร ผลคืออะไร เป็นเหตุเป็นผลมันจะต้องเป็นเหตุเป็นผล เมื่อมีเหตุก็ต้องมีผล เหตุ นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตก อะไรคือสาเหตุ อะไรคือสาเหตุลูก อะไรคือเหตุอะไรคือผล นักเรียน มาโรงเรียนสายเพราะฝนตกหนูจะบอกเหตุกับผลได้หนูต้องแยกออกมาก่อนเป็นสองประโยคใช่ไหมตามหลักของมันหนึ่งนักเรียนมาโรงเรียนสาย สอง ฝนตกหนักเห็นไหมมีอยู่สองประโยคที่มาเชื่อมกันโดยใช้คำว่าเพราะเมื่อได้สองประโยคแล้วเราก็ต้องมาพิจารณาว่าประโยคหนึ่งหรือประโยคสองที่เป็นเหตุหรือเป็นผลครูอยากทราบว่าประโยคไหนที่เป็นเหตุหนึ่งหรือสอง ประโยคไหนที่เป็นเหตุครับหนึ่งหรือสอง นักเรียนมาโรงเรียนสายหรือฝนตกหนัก ที่เป็นเหตุ ต้องแยกออกแล้วนะลูก อะไรครับ อธิบายชัดเจนมาก แยกให้ด้วย อะไรคือเหตุลูก อย่างเช่น ผมไม่ขยันเรียน ผมเลยสอบตก ขยันเรียนเป็นเหตุสอบไม่ขยันเรียนเป็นเหตุ ไม่สอบตกเป็นผลของการไม่ขยันเรียน แต่ถ้านักเรียนมาโรงเรียนสาย เพราะฝนตกหนัก อะไรคือเหตุครับลูก เหตุคือ
มาสาย
นักเรียนมาโรงเรียนสายนะครับ เหตุก็คือหนึ่ง นักเรียนมาโรงเรียนสายอ้าว ไอ้โทษที ไม่ใช่ลูก เหตุก็คือฝนตกหนักนะครับ เหตุก็คือฝนตกหนัก ผลก็คือทำไม เมื่อฝนตกหนักปุ๊บทำให้ฉันมาทำไม มา โรงเรียนสาย เหตุคือฝนตกหนัก ผลก็คือ มาโรงเรียนสาย โอเคนะ ต่อมาเรามาดูประโยคที่สอง เพราะวาสนาไม่ออกกำลังกายเธอจึงอ้วน เธอจึง มีคำว่าเพราะกับจึง แยกก่อนสองประโยคหนึ่ง วาสนา ไม่ออกกำลังกายนี่คือประโยคที่หนึ่งวาสนาไม่ออกกำลังกาย ประโยคที่สองทำไมอ้วน อ้วนมาก นะครับอ้วน วาสนาอ้วน ดังนั้นเหตุ คืออะไรลูกระหว่างวาสนาไม่ออกกำลังกายกับวาสนาอ้วน เหตุคืออะไรลูก สาเหตุคือ หนึ่งนะครับ เหตุก็คือวาสนา นะครับไม่ออกกำลังกายผลของการไม่ออกกำลังกายจึงทำให้วาสนาทำไม อ้วน นะครับ ดังนั้นการจะพิจารณาว่า ประโยคนั้นนะครับมันมีคำสันธานเป็นตัวเชื่อมอยู่ด้วยหรือไม่นั้นจะต้องพิจารณาว่ามันมีเหตุมีผลที่จะต้องอยู่ด้วยกันโดยมีคำสันธานเชื่อมหรือไม่ส่วนใหญ่ใช้คำว่าเพราะนั่นเองสรุป นะครับ หลักของการสังเกต คำสันธานหนึ่ง คล้อยตามกัน นะครับสอง ขัดแย้งกัน สามเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สี่ เป็นเหตุ เป็นผล นะครับเป็นเหตุเป็นผล โดยมีคำเชื่อมนะครับ ที่ครูเน้นไปแล้วว่า มันใช้ในการออกข้อสอบอยู่บ่อยครั้ง และเรานำไปใช้ในการเขียนและก็การพูด นั่นเอง โอเคนะ มีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคำสันธานมีเพียงเท่านี้ นะครับคำสันธานมีเพียงเท่านี้
ไม่ มีครับ
ไม่มีเนาะมีไหม ต้องทำความเข้าใจนะลูกมันถึงจะแยกออกได้
ไม่มี
ถ้าให้เราไปจำคำเชื่อมอ่ะมันยากพอสมควร เพราะว่า มันมีมากพอสมควรนะครับ เราต้องสังเกตว่ามันคล้อยตามกันไหมมันขัดแย้งกันไหมมัน เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไหมมันเป็นเหตุเป็นผลกันหรือไม่ เอาหลักการนี้ไปใช้
ต้อง กูต้องครับ
ว่าไงครับลูก
ไอ้ที่เมื่อวานผมบอกว่าขอตัวอย่างฮะ เดี๋ยววันนี้ผมขอส่งใหม่ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ส่งได้เลย ส่งได้เรื่อยๆลูก
ครับ
ส่งมาได้เลย เออ เอาที่เราพร้อมอ่ะลูกพร้อมตอนไหนก็ส่งมา เอาที่
ครับ
ดีที่สุดนะลูกเออส่งมาได้เลย อ่ะ มีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับลูก ไม่สั่งการบ้าน
ไม่มีเลย
เดี๋ยวเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ชั่วโมงหน้าเราจะมาร่วมกันทำแบบพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีวิชาครูอยู่ใช่ไหม มีเนาะ นะครับดังนั้นพรุ่งนี้เราจะมาร่วมกันทำแบบฝึกหัดหน้า13หน้า14แล้วก็หน้า15ทำไปพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ไม่สั่งการบ้าน ไม่สงสัยไม่เข้าใจตรงไหน สงสัยตรงไหนถามในชั่วโมงเลย โอเคนะ แล้วก็ครูจะได้รู้ด้วยว่า เธอเข้าใจมากน้อยเพียงใด ส่วนในหน้า11หนูสามารถทำได้เนาะ หน้า11ทำได้ไหมลูก ง่ายๆเองใช่ไหม แค่เอาอะไรมาเติม ความที่เขาให้มาแล้วก็ดูภาพ แค่นั้นแหละ นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นให้ทำหน้า11นะลูก แต่ก็ไม่ต้องส่งครูนะ ทำเลยทำให้เกิดความเข้าใจ
คุณทำเสร็จแล้ว
นั่นแหละทำแป๊บเดียวไม่ต้องส่งครูนะลูก โอเคนะ ชั่วโมงหน้าเตรียมดินสอให้พร้อม
ค่ะ
เราจะมาทำหน้า13 14 15พร้อมกัน ไม่สั่งการบ้าน เดี๋ยวจะได้เป็นเดี๋ยวมันจะเป็นภาระของหนูโอเคนะ
ครับ
ถ้าใครมีเวลาเข้าเรียนก็เข้าเรียนนะลูก จะได้ความเข้าใจ
เดี๋ยวบอกเขาให้
อ่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ให้กล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ และก็ออกจากกลุ่มได้ครับลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ